สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ isac ENGINEERING ขอแนะนำเครื่อง IP Phone นะครับ เป็น ดี ที เก้าสองศูนย์ Series นะครับ โมเดลรุ่นนะครับ ITK หก ดี หนึ่ง พี วงเล็บ BK TEL นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง function key นะครับ ขนาด หก function key แล้วก็เป็นเครื่องสีดำ หก ดี ก็คือเรื่องของปุ่มของ function key นะครับ แล้วก็ BK ก็คือ Black ก็คือสีดำนะครับสำหรับ IP Phone รุ่นนี้นะครับ สามารถใช้งานได้กับ SV เก้าพันหนึ่ง SV เก้าพันสาม แล้วก็ NEC SV เก้าพันห้า นะครับ ก็คือโมเดลนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง สาม รุ่น สาม ตู้สาขาทั้ง สาม สาม รุ่นนะครับ เครื่องรุ่นนี้จะใช้สายสายแลนนะครับ แล้วก็ support PoE switch ก็คือสามารถที่จะต่อสายแลนแล้วก็เครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ด้านหลังด้านหลังนะครับจะมีจะมีเอ่ออันนี้จะเป็นแจ็คต่อสายแลนนะครับ แล้วก็มีทางด้านช่องทางออกนะครับ เป็นแจ็คซึ่งต่อไปหาคอมพิวเตอร์ให้เราใช้งานกับเครือข่ายแลนแล้วก็จะมีที่ใส่ headset นะครับ หูฟัง headset รุ่นนี้สามารถใช้งาน headset แล้วก็สร้างปุ่มกดโดยที่ไม่ต้องยกหูได้นะครับ รวมถึงการเซตกระดิ่งไม่ให้เสียงดังนะครับกรณีที่ใช้ headset เสียงกระดิ่งก็จะไปดังที่เฉพาะหูฟังที่อยู่ใน headset อันนี้ก็สามารถที่ใช้งาน headset ได้ได้สมบูรณ์แบบทีเดียว
หรือว่าบ่ายโมงตรง
เรามาดูกันที่ส่วนแรกก่อนนะครับ มาดูกันที่ตัวจอ แอล อี ดี นะครับ อันนี้จะเป็นจอ แอล อี ดี จอ แอล อี ดี ตัวนี้จะมีทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน เหลือง ม่วง ฟ้า แล้วก็สีขาวนะครับ สามารถที่จะเซตให้ให้เป็นสีใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เราเซตให้เป็นทุกสีสลับกันในการในการใช้งาน คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเอ่อ แอล อี ดี เจ็ดสีนี่สียังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นการโทรเข้าแล้วก็เซตเสียง ringing ให้เป็นเสียงเพลงนะครับ ก็ดูแล้วเพลินดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของจอ LCD จะเป็น Monochrome ขาวดำ
ของใน
หนึ่งร้อยหกสิบสี่คูณสี่สิบเอ็ด dot ก็คือว่าความกว้างนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ dot แล้วก็ความสูงนะครับ สี่สิบเอ็ด dot
สองอัน
แสดงผล สาม แถวตัวอักษรนะครับ หนึ่ง สอง สาม จะมีการแสดงผลเรื่องของวันที่เวลานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว Soft Key นะครับ เวลาที่เรายกหูหรือกดปุ่มอะไรก็แล้วแต่บนบนหน้าจอนะครับ ก็จะทำให้มี backlight ขึ้นมา ก็จะเห็นจอได้ชัดเจนทีเดียว จอตัวนี้สามารถจะตั้งความเข้มได้นะครับ ความเข้มของจอ เอ่อ LCD ตัวนี้ ก็เรียกว่ามองได้ได้ชัดเจนทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานอยู่ ต่อมานะครับ ปุ่ม Help นะครับ ปุ่ม Help ด้านขวามือ ปุ่ม Help นี้เราใช้เพื่อจะเช็คตัว function key นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Help แล้วก็เช็คว่า function key แต่ละปุ่มนี้ทำหน้าที่อะไร อันนี้ก็เป็นปุ่ม Help นะครับ ปุ่ม Exit นะครับ Exit ก็จะออกจากหน้าจอใดๆก็แล้วแต่เพื่อจะจะกลับมาหน้าจอหลัก พอเรากด Exit ปุ๊บหน้าจอที่เราใช้งานอยู่ก็จะกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอแสดงวันที่เวลาหมายเลขโทรศัพท์นะครับ อันนี้ ต่อมาก็คือเรื่องของตัวตัว Soft Key ตัวนี้จะเรียกว่า Soft Key โดยที่ตัว Soft Key จะกดปุ่มแล้วก็จะอิงกับตัวอักษรตัวหนังสือด้านบนที่อยู่บนหน้าจอ อย่างเช่นว่าซ้ายมือนะครับคำว่า list ก็จะมีฟีเจอร์ให้เราใช้ได้ สอง ตัวนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันก็คือ redial กับ ซี ไอ ดี redial ก็คือการโทรหมุนเลขหมายสุดท้ายที่เราโทรไป เราก็สามารถที่จะกดเพื่อจะโทรออกได้ ถ้าเกิดเรากดนะครับ แล้วเรากด speaker ปุ๊บ เครื่องก็จะหมุนอัตโนมัตินะครับสำหรับการใช้สำหรับการใช้ redial หรือไม่ ซี ไอ ดี ก็คือหมายเลขที่โทรเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่ที่โทรเข้ามาล่าสุดนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คได้ กดปุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถโทรออกได้ อันนี้คือเรื่องของการใช้ Soft Key ต่อมาคือเรื่องของ dir Directory เรื่องของสมุดโทรศัพท์นะครับ เรื่องของต่อมาก็คือเรื่องของประกาศลำโพงนะครับ Paging ต่างๆ สามารถเรียกหน้าจอเพจที่ สอง มาดูได้ ตัวนี้ก็จะมีการใช้งานต่างๆ อันนี้คือเรื่องของ Soft Key นะครับทำงานอ้างอิงกับตัวหนังสือฟีเจอร์ซึ่งอยู่ด้านบนของตัว Switch Soft Key ตัวนี้ ต่อมานะครับเรื่องของ Programmable Function Key ตัวนี้จะเป็น หก ดี ก็คือมี หก ปุ่ม อันนี้จะเป็น Programmable Function Key นะครับ มีทั้งหมด หก ปุ่ม เราจะเซตอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราเซตเป็นปุ่มสายนอกนะครับ เวลากดออกแล้วก็กดสายนอกเรียกได้เลย จะเซตได้ดังนี้นะครับ เซตเป็นปุ่มสายนอก เซตเป็นหมายเลขสายภายใน เซตเป็นหมายเลขย่อ แล้วก็เซตเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งาน เช่นว่าตั้งฝากสาย ตั้งตั้งห้ามรบกวนต่างๆ อันนี้ก็สามารถที่จะตั้งปุ่มที่เรียกว่า Programmable Function Key เพื่อใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือปุ่ม Programmable Function Key ต่อมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะมีเรื่องของปุ่ม Recall ปุ่ม Recall ตัวนี้เราใช้งานก็ต่อเมื่อมีการต่อขยาย สอง ตู้สาขา เราต่อกับตู้สาขาอีกตู้หนึ่งโดยที่ตู้เราเป็นเป็นตู้หลักนะครับ แล้วตู้นั้นเป็นตู้ call center รองขึ้นมา แล้วก็เอาสายในของตู้อีกตู้หนึ่งมาเข้าสายนอกของตู้เรา เมื่อเรากด recall ตัวนี้ก็จะไปทำการฮุกสายของปุ่มสายนอกนั้น เพื่อจะโอนสายกลับไปยังตู้ปลายทาง นั่นก็หมายความว่า recall ที่จะใช้งานเนี่ยจะใช้เมื่อมีการพ่วงตู้นะครับ ลักษณะของการใช้พ่วงตู้หรือว่าเป็น call center อีกระบบหนึ่ง recall ตัวฟีเจอร์นะครับ ต่อมาเป็นปุ่มฟีเจอร์ ปุ่มฟีเจอร์จะแสดงผลเมื่อมีการใช้งานฟีเจอร์หรือว่าการทำงานต่างๆ หรือแม้การเช็คระบบนะครับ อย่างเช่นว่าสมมุติเราต้องการเช็คระบบของเครื่องนี้ตู้นี้นะครับ เรากดฟีเจอร์เลขสามก็จะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันสิบจุดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ แมค address แมค address ของของตัวระบบนะครับ ตัวเครื่อง แล้วก็เรื่องของ hardware key code อันนี้ก็จะโชว์ขึ้นมา เราก็สามารถกดฟีเจอร์เช็คได้ รวมถึงการกดปุ่มอื่นๆนะครับ เพื่อจะเช็ค ซี พี ยู เช็คข้อมูลต่างๆ กรณีที่มีการการการทำข้อมูลต่างๆ ก็จะมีฟีเจอร์ใช้งานอยู่ ก็คือจะใช้งานฟีเจอร์ทั้งเช็ค แล้วก็มีการทำฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เช่นกดโฮพวกนี้ก็จะมีฟีเจอร์ขึ้นเช่นกัน อันนี้คือตัวอย่างของของการใช้งานปุ่มฟีเจอร์นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของ answer answer เราก็ใช้งานก็ต่อเมื่อมีการโทรเข้ามาแล้วขึ้นบนปุ่มนะครับ ขึ้นบนขึ้นบนจอแล้วก็มีปุ่ม answer ก็สามารถที่จะกดรับด้วยการใช้ปุ่ม answer ตัวนี้ได้ เดี๋ยวเราลองโทรเข้ามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งสามสอง ตอนนี้ผมกดโทรแล้ว แล้วผมกดต่อหมายเลขภายใน ก็คือหนึ่งสามสอง หลังจากโทรเข้ามานะครับ ก็จะติด answer เราก็สามารถที่กดรับด้วย answer อันนี้กด speaker ก็ได้นะครับ กด answer รับ อันนี้ก็เป็นการใช้งาน
อันนี้ก็เป็นการใช้งาน
ตัว answer เมื่อมีการรับสายนะครับ ตัวไมค์นะครับ กดให้ติดเวลาที่เราต้องการคุยสนทนากับเครื่องปลายทาง แล้วเครื่องปลายทางสามารถสนทนากับเราได้ ใช้คู่กับปุ่มปุ่ม speaker ถ้ากด speaker แล้วไมค์ดับก็หมายถึงว่าทางปลายทางจะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ จะเป็นเอ่อเราจะได้ยินเสียงฝั่งปลายทางอย่างเดียว ดังนั้นกรณีที่เราต้องการใช้งานเราก็กด speaker แล้วก็ไมค์ให้ให้ติดสวิตช์ติดค้าง อันนี้คือเรื่องของไมค์เมนูนะครับ ปุ่มเมนูจะมีหน้าที่ setting setting ต่างๆนะครับ เช่นเรื่องของการเซตเครื่อง เดี๋ยวผมจะลองเซตเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตเรื่องของเสียงกระดิ่ง incoming นะครับ แล้วก็เซตเอ่อ ringtone แล้วก็เป็น internal call นะครับ เราก็เซต ringtone หลังจากที่เราเข้าไป internal call ก็จะมีเสียงต่างๆ อันนี้เราเซตลองเซตเสียงนี้ดูนะครับ หลังจากที่เราเซตตัว ringtone นะครับ แล้วก็กด exit ออก หลังจากนั้นถ้าเรามีการโทรเข้านะครับ ก็จะมีเสียงเสียงดนตรีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้าดูประกอบกับไฟก็เพลินดีนะครับ บางทีอาจจะเพลินจนกระทั่งไม่รับสายเลยก็ได้ ฟังลักษณะเนี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจของเครื่อง IP Phone ดี ที เก้าสองศูนย์ Series นี่ทีเดียวนะครับ เพลินดีนะครับ อันนี้ อันนี้คือเรื่องของของเมนูในการ setup เซตเครื่องต่างๆนะครับ ต่อมาเรื่องของ cursor key cursor key เนี่ยเป็นปุ่มซึ่งใช้งานได้เยอะมาก เวลาที่เราจะใช้งานเราก็กดไปที่ enter key ปุ่มตรงกลางนะครับ จะมีเรื่องของ history contact ก็คือพวก phone book นะครับ แล้วก็ setting feature ของ user แล้วก็ phone setting set set เครื่องเนี่ยนะครับ แล้วก็ set system ก็ได้อ่า property ก็คือว่าดูรายละเอียดต่างๆ เรื่องของดู call history ต่างๆ contact ดังนั้นปุ่มตุ่มตัว cursor key เนี่ยจะมีเรียกว่ามีรายละเอียดการใช้งานเยอะมากในการใช้งาน คือ cursor key นี่จะจะสามารถที่ใช้งานแทนเมนู แล้วก็ใช้งานแทนเอ่อ soft key ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะควบคุมทั้งหมด ที่ เอ็น อี ซี ทำมาอย่างนี้เพราะว่าแล้วแต่เราต้องการใช้งานสะดวกตรงไหนเราก็จะจะใช้ตรงนั้นนะครับ soft key หรือไม่ก็เมนูกดแค่นี้นะครับ หรือไม่ก็ cursor key ต้องการเซตต่างๆ บันทึกเลขหมาย ดู contact การโทรกลับ การการเอ่อแม้แต่เซตกระดิ่ง ringing อะไรก็ทำได้หมดนะครับ โดยการใช้ cursor key ตัวนี้ ต่อมาก็ speaker นะครับ กดเพื่อจะโทรออก โดยที่ไม่ต้องยกหู ถ้ากดไมค์ด้วยก็สามารถสนทนาได้เลย transfer นะครับ เวลาที่เราโอนสายเราใช้ปุ่มนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ โทรเข้ามา จริงๆไม่อยากรับเลยนะครับ เสียงเพราะแล้วก็ไฟแสงสีสวยงามนะครับ อันนี้ สมมุติพอเรารับใช่ไหมครับ เรารับปุ๊บเนี่ยแล้วเรากด transfer พอเรากด transfer ปุ๊บ ปุ่ม feature จะขึ้นนะครับ ว่าเราโฮไว้ แล้วเราก็กดไปที่เบอร์ปลายทาง แล้วเราก็โอนสายไปนะครับ สายนั้นก็จะถูก transfer แล้วก็โอนไปที่ไปที่ปลายทาง อันนี้คือวิธีการโอนสายของเครื่อง IP Phone ดี ที เก้าสองศูนย์ Series เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูปุ่มต่อไปนะครับ คือปุ่ม Hold เราโทรมาที่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ จากต้องต้องบอกผมให้ดูนิดนึงแล้วกัน อันนี้จะเป็นเครื่องเครื่องที่ผมใช้โทรนะครับ จะเป็นเอ่อ เอส ที ห้าร้อย นะครับ เป็น ซิป แอปพลิเคชันของ เอ็น อี ซี นะครับ ตอนนี้เราใช้ตู้ เก้าพันหนึ่ง อยู่นะครับ แล้วก็ใช้ ซิป แอปพลิเคชันในการโทรเข้า พอเราโทรเข้านะครับ เราต้องการรับสาย พอเรารับสายเสร็จปุ๊บ เรากดโฮนะครับ ฟีเจอร์จะขึ้นไปทางจะได้ยินเสียงพักสายนะครับ ก็จะมีเสียงเสียงพักสาย กรณีที่เราต้องการจะจะรับสายครั้งเราก็กด feature นะครับปลายทางก็จะมาคุยกับเรา อันนี้คือเรื่องของการใช้ใช้ปุ่มปุ่มโฮของ เอ่อ ดี ที เก้าสองศูนย์ Series นะครับ ตัวนี้จะมีลำโพงตัวนี้นะครับ เวลาที่สนทนา มีเสียงสนทนาเข้ามากด speaker ก็จะเป็นลำโพงตัวนี้ สามารถปรับเสียง cursor key ปรับเสียงได้นะครับ ถ้ากด speaker แล้วกดกดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นปรับเสียงดังแล้วก็กดลงก็เบา แต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้กดอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นปรับปรับหน้าจอ LCD แทนนะครับสำหรับ cursor key นะครับ อันนี้ก็คืออคุณสมบัติคร่าวๆนะครับของ ดี ที เก้าสองศูนย์ Series ที่เป็นโมเดล ITK หก ดี หนึ่ง พี วงเล็บ BK TEL นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการจะใช้สินค้าหรือว่าติดต่อเซลล์เพื่อใช้ที่จะสั่งซื้อระบบอื่นที่เป็นระบบโทรศัพท์ของ NEC นะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับ ISAC ENGINEERING โทรปรึกษานี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามทุกข้อมูลที่ต้องการนะครับ เบอร์ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สาม สาม นะครับ หรือเบอร์สายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า เก้า นะครับ ท่านใดสงสัยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลการใช้งาน แล้วก็สอบถามตู้ NEC ได้ทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ ขอบคุณครับ